ก็กราบสวัสดีวัยรุ่น Free Fire ที่น่ารักทุกคนอีกเช่นเคยครับ มาแล้วครับ มากับซุปเปอร์สตาร์ทั้งหลายครับ น้องมิน เจ้านี่ใครเนี่ย อาจจะเป็นเพื่อนหรือ FC จากนอกโลกนะครับสำหรับหนุ่มเสื้อขาว อีกคนหนึ่ง
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับลุงมิน
แป๊บๆนะใครอ๋ออีกคนหนึ่งลุงบุญนะครับ ตีนี้ไม่กลัวใครแล้วครับ ถ้ามาแบบนี้ก็ลงแรงกับทีมนี้ไว้ใจได้เลยครับ สะกดคำว่าลบไม่เป็นครับ คำว่าลบเนี่ยมันเริ่มต้นด้วย รอเรือหรือเปล่านะ ไม่รู้ครับสะกดเป็นแต่บวกครับ บอยไม้วอแหวนกอไก่แค่นั้นเองครับสะกดเป็นแค่นี้ครับเดี๋ยวไปดูแล้วกันครับว่า คำว่าขี้โม้ไม่มีอยู่จริงนะ EP นี้แบบขอเดือดเดือดเลยแล้วกันครับช่วงนี้รู้สึกว่าคนที่เล่นเกมในมือถือเนี่ยค่อนข้างจะตึงนะลุงสังเกตแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ตึงกว่าสมัยก่อนมากเลยสมัยก่อน คนส่วนใหญ่ที่เล่น Free Fire เนี่ยจะกลัวผู้เล่นที่เล่นในคอมพิวเตอร์ใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้คืออาจจะไม่กลัวผู้เล่นในคอมพิวเตอร์แล้ว
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
คนเล่นในมือถือสมัยนี้ก็ตึงค่อนข้างจะเยอะเลยแหละ
ไปตรงนั้น
EP นี้จัดยังไงดีอะเป็น A80 แล้วกันเดี๋ยวขอเล่น A80 นะ มันก็เหมือนกับเปาะปงเปาะแปะแหละครับพวกนัดเดียวนัดเดียวแต่ว่าปืนพวกนี้ค่อนข้างแรงนะ ถ้าเจอเดี๋ยวเราเจอกันในแรงครับแล้วกันครับ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ส่วนใหญ่แล้วปืนที่เราอยากเล่นเนี่ยลงไปไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็ไปลองลุ้นดูแล้วกันครับ
ได้ปืนแล้ว
โอ้ได้ปืนแล้วครับ คล้ายๆอยู่ครับปอแปะเหมือนปอแปะเหมือนกันครับยิงถึงนัดสองนัดนะครับแต่ว่าแรงครับสกุลนี้ แต่ไม่ใช่ปืนที่เราจะเล่นเกมนี้นะครับ
ขอของหน่อย
อย่าเจ็บมาหน่อยมาหน่อย มากเลยลุงมาหน่อยมาหน่อย
ขอของหน่อย
พี่ว่าลุงหนวดว่าได้ยินฮัลโหลได้ยินวะ
วันนั้น มันอยู่ไหนอ่ะ
ใน
เดี๋ยวไปชุบก่อน
อ๋อ
ลงบนลงบนดูให้หน่อยข้างบนอ่ะบนฟ้าดูให้หน่อย
อืม
เอาอีกแล้ว
ไม่เห็น
อะไรอีกแล้วเนี่ย จำแบนอีกแล้ว เดินบ่อยเนาะ
ยาวเลยทีนี้
ดูเสียงเสียงมันแบบยังไงอ่ะ ยังลงขนาดนี้ละมันยังแบนอ่ะคิดดูดิ
ไปที่คลังแสง
M4 สองชั้นหายเลย มันวิ่งไวจังวะ
ของอยู่นี่
สามตัวเลยเหรอ
อ้าวยัง นึกว่ามันตาย
ฮะ
ไหนโอ้ย ทำไมเข้า
ด่วนเลย
วะ
น่านโดนแล้ว
ด่วนด่วนด่วน
อยากได้เงินซื้อไอเทม
สองสามตัวลงได้อยู่แต่มันเล่นไม่น่าเป็นอ่ะ
ขอของหน่อย
หืม
ลุงจะเอากล้ามลาวาเหรอ กล้ามไฟอ่ะ
อ้าวร่วง ไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนโดนนะ เฮ้ยมา
มีตัว
Double kill.
อืม
ปวดเอ็นปวดเส้นที่ตายเลยนะลุงเอ้ย
ขอของหน่อย
ในโดนมีตัวว่ะ ที่ไหนวะ โอ้ ตามไม่ทัน โอ้สองตัว สองตัวเลยเหรอ วิ่งอยู่วิ่งอยู่ โดนหัว42โคตรเบา มาดิ
ขอของหน่อย
โอ้โห โอ้โหมันไปละ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังฮอดละฮอดละสายแบกอย่างนี้
ถอยแป๊บถอยแป๊บ จบได้ปะ
เขากันจังว่าเหรียญเป็นพันเลยแต่ละคน
สวย
เดี๋ยวก็วิ่งมา
skill cooldown อยู่
โอ้ไม่ล่วงอีกคือสุดยอดเกมดี เอาหลัง
อืม
ท้อเลย ไอ้บัวไม่มีเล่นอีก เบอร์หนึ่งได้ไหม ล่วง กดไลค์กดแชร์
เอ้า
อยู่ไหนอ่ะโอ้โห
ลงมาแน่ลงมาแน่ในโกดังนี่ สิไปใส่นั่นน่ะ
เยอะไหมเยอะ
เสร็จแล้วเอาของคืนทิกลอยเด้
กี่ตัวกี่ตัว
สิเอาของคืนมันมาลักรถกันเนี่ยมันยิงกันเนี่ย
มาดิ
มึงยิงไปใส่
หำ เกือบล่วง เอา
เจาะเจาะเจาะ
จอเลยจอเลย เกือบดาวเกือบดาว
ไอโดดมาจากข้างบนเลยพี่โดดจากข้างบนได้ไหม
จอดีจอดี เกือบดาวแล้ว สวย
ขอคืน
เหี้ยปืน กระสุนไม่มี
ลุงไม่เอามาชนมันเลยอะ
ขอบคุณนะ
ไปชุบก่อน
ไปที่คลังแสง
ไปชุบก่อน ก็โดนไก่ล้านอะลุง
ชุบไม่ได้อ่ะมีอยู่ขอ200ดิ มีป่ะ200 หรอเบอร์สามดู อ่า
ไก่ล้าน
ของอยู่นี่
มี โดนโดนโดนอยู่ไหนอ่ะ วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ฮะ
มันเป็นไหนหมดอะ เข้าวงก่อนก็ได้ เบอร์สามเอา ยาไม่มี ไปไม่ได้ยาไม่มี
ขอของหน่อย
เอาไงดีล่ะ ยาไม่มี
ชุบได้เลี้ยงชุบได้
เกือบร่วง โอ้โหเต็มเลย ไปไงอ่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เดี๋ยวไปชุบก่อน ยาไม่มีนะบอกไว้ก่อน เอา
ตรงตู้ม่วงเยอะเลย
ลุงมาเก็บไอ้ดอบได้ลุงหนวดมาเก็บไอ้ดอบได้
ขึ้นเท้ากับแขนเต็มเลย เฮ้ย
ได้ก็บ้าละ คุณ ไปหนีหนีหนี หนีก่อน
เฮ้ยลืมไปมีวอ
ชุบได้ปะ
ไม่ได้
โอ้หลังมาอีก
ขอของหน่อย
บอหมดแล้ว ทำไงดี ด้านล่างลุงมีตัวหนวด
พบศัตรูแล้ว
หลัง เดี๋ยวกดตายเดี๋ยวกดตาย
ขอของหน่อย
เรียบร้อยล่วง นี่เม็ดเดียวหลังน่าจะมีสองนะ
Triple kill.
จะรอดไหมเขาบอกก่อนเลย เบอร์หนึ่งเขาบอกก่อน เด็กเขา
โอ้โห
เขาวงพุ่งพุ่งพุ่งไม่มา รอดอยู่รอดอยู่ คิว ไปเก็บของก่อนก็ได้ไอ้บอปิดบันไดแล้วก็ไปเก็บของ
ผมแย่วะ
ไอ้บอ น่าจะดึงได้อยู่เอ้า
อืม
อุ้ยเม็ดเดียวหัวแตกเลยโคตรคม ได้นะ เบอร์หนึ่งชุบลุงได้ บนบ้านอ่ะ เดี๋ยววิ่งมา วิ่งเลยเร็ว ห้าใครประตูวาร์ปมา เอ้ไอ้วอ
ขอบคุณนะ
ไอ้วอด้วยไอ้วอด้วยมันน่าจะมาแล้วอะ มาอีกมาอีก นี่ เตะเตะ เอ้าเตะ เปิดหัวเลย สวยงาม เอาเหรียญทิ้งให้เบอร์หนึ่งหน่อย100แล้วก็ลงไปชุบ ตึง โอ้ชุบ ชุบได้ชุบได้ชุบได้ลง ลง ไม่อีกคนอีกคน
มันมี1,100
อีกตัวหนึ่งว่ะ เล่นเลยเล่นเลยที่หนึ่งที่หนึ่งเกมนี้ที่หนึ่ง เรียบร้อยหมดที่ ช่วยลุงหน่อย
Team Wipeout.
ร้อย
เป็นยังไงล่ะครับ ลุงบอกแล้วครับ ว่าเล่นกับตี้นี้ไม่มีลบนะครับ บวก100%ครับ แหมและคิวสุดท้าย รัดน้องมินได้สำเร็จด้วย แต่คิวก็สู้น้องมินไม่ได้อยู่ดีครับ ลุงได้มาแค่ 4-5 คิวเองน้องมินได้10 11 คิวเลยนะ ก็ถือว่าน้องเขาตึงครับ น้องเขาตึงฝีมือดีและเป็นคนที่กล้าเล่นนะครับ
การลุงเวล
เอาละ จบแล้วก็ยังไงนะครับ
ห้า
ราตรีสวัสดิ์แล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้สวีดัสสวัสดีครับ
เวลเท่าไหร่